เออดีนะเราเป็นคนสติดีเอ้าทำไมเราอยู่คนเดียวในห้องนี้อะ
อันนี้ทางออกที่แปดเธอ
พวกคุณอยู่ไหนอะ
เหมือนกันค่ะ อยู่ด้วย
แล้วก็เห็นไฟพวกคุณเห็นไฟกันไหม
คนเดียวเหมือน
อ๋อเห็นแค่ไฟเหรอไม่เอาเรากลัวเราอยากเห็นตัวด้วย
ไปเลย
<laughs> เราไม่อยากเห็นแค่
ขึ้นขึ้น
เหรอ
ไฟ
มาข้างบนแล้ว ตรงรถไฟ
ขึ้นมาข้างบนค่ะ
โอ้ย
เมื่อวานเราก็คิดถึงไอ้เกมทางออกแปดอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยเราเจอคนสัก
อืม
เอ้ยเห็นเห็นตัวแล้ว
ที โอ้ยเราไม่ดู
คุณ
เอ้ย
detail detail อะไรเลยเอ้ยอุ้ย
ว้าย
อะไรอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างใต้มัน
มีพระเตี่ยว
นะคุณคุณดีมบอกว่าอะไรนะอย่าไปใกล้มันเหรอ
ไม่มีอะไรอยู่ข้างๆใต้มัน
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อเด็ก
อ๋อเขายกตีน
อ๋อยกโต๊ะ
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
แฉลงเหรอเอาไปงัดอะไรอ่ะ
อัดหน้า
โทษค่ะ
งัดหน้า
งานกับเพื่อน
งัดหน้า
ไหนมาดิ
มาสิครับ
มาอะไรอ่ะ
หรือว่างัดรถไฟเหรอคะขโมยเหรอโจรเหรอ
เปิดก็ไม่ได้คุณ
ไปงัดรถนี่ไงเธอ
ได้เหรอ?
ไหนไม่ใช่
เนี่ยรถเนี่ย เห็นว่าเนี่ย
จะขับรถหนี
ไม่ใช่อย่าขโมยวีลแชร์
เปิดประตูไม่ได้
โถเอ๋ย
อ๋อ รถเขาอะนะ
<laughs>
อยากได้เหรอ?
มีแชร์ผูก
นี่ ๆ ๆ ๆ
ไหนคะ
อุ้ย
อ๋อ
พังพัง อะไรวะน่ะ
เออ
เห็นปะ
My gosh
เราเห็นเราเห็นเมื่อกี้
ทำไม
คุณอามิเห็นปะ
อ่ะเห็นค่ะคุณโถโถ
God
มันกรีดลั่นขนาดนั้น
อ้าว เราไม่ได้ยินเสียงคุณ
<laughs> ผมไม่ได้ยินอะมันตัดเสียงไปอ่ะ
คุณไม่ได้ยินเสียงเรากรี๊ดเหรอ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินค่ะ
ดีแล้วค่ะ
จริง อยากได้ยินน่ะ ไม่พอใจด้วย
เฮ้ยไม่ชัด
เฮ้ยอะไรอ่ะคุณ
เสียงอะไรอ่ะ
รถไฟเหรอคะ?
รถไฟเสียงรถไฟ
รถไฟไปโคราช
เฮ้ยโอ้โหหน้าตา
นี่นี่โอ้โห
เออว้าย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยคุณ
มีลูกตาเต็มเลยตีได้ไหม
ได้ไหมคะ?
ไม่ได้ครับ
<chuckles>
อ้าว
ว้า
อะไรอ่ะ
บอกนะเราขึ้น
ขึ้น
อ่าต้องขึ้นรถไฟขบวนนี้
รถไฟ มรณะ
โอ้โห
โอ้ย
หวา
เรากลัว
มันก็กลัว
กระตุก
เราต้องเดินไหมอ่ะหรือรออย่างเดียว
อยู่เหมือนกัน
เราเดินมาสุดแล้ว
ยืนแบบเก้าอี้ซ้อนเก้าอี้เลยอะ
ก็
อุ๊ย
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมมันรู้สึกว่ามันแดง ๆ คะ
คุณอามิดูคน
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยว้าย
กระตุกดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ว้าย
ไอ้รูมันเป็นรู
เหมือนปลาหมึกเลย
ก็มองพื้น
อิ่ว
ไม่
มันเป็นเหมือนรูอ่ะรูลูกตาเต็มไปหมดเลย
คุณ คุณลองคิดภาพมันเป็นหนวดปลาหมึกแทน
อืมตุ่มต่ำของปลาหมึกโอเคค่ะได้อยู่
ค่ะ
เราชอบดับเทียนอ่ะพอเราตัดคลิปเราก็ต้องอุ๊ย
เออ เออ ทางออก ทุกคนกดอี
กดอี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 
ค่ะ มีตัวอะไรจะมาเหรอ?
เปิดลูกเปิด
เปิดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรมา
เราอยากเห็นน่ะ
เฮ้ยอะไรมาพวกคุณอะไรมา
โอ้มือ
อุ๊ย
เห็นมือป่ะ เห็นมือป่ะ
เจ
เห็น
อุ๊ย มือ
๊
ทันไหมอะ? ไปค่ะ
อุ้ย
นี่ไง
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย
คือเราไม่ชอบหุ่นอะ
เราไม่อยากไปอ่ะ
ตามเราแน่เลย
คุณมันเดินด้วยเหรอหุ่นอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เราว่า
อีกแล้วเหรอ
เต็มเลย
อ่ะ
นั่นดิ
มันมีหนอนค่ะให้เราหยิบหนอน
ไหนจ๊ะเอ้ยเรากลัวอีหุ่นอะไปดีกว่า
หยิบหนอน
นี่ไงคุณอามิหนอนคุณหยิบเหรอ
หยิบหนอน หยิบแล้วเอาไปไว้ไหนอะคะอิ่ว
เราค่อยไปหากัน
ว้ายคุณกลัวไหมเนี่ยหนอนอะ
กลัวค่ะไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยคุณอ้อมมาใกล้ๆหน่อยดิคะเมื่อกี้มันมา
ไม่เอา
คุณอ้อเสียงอะไรอะ
มันส่งได้พี่เดี๋ยวรู้
<laughs>
คุณอ้อ
เราส่งได้ค่ะ
เอ้ย คุณอย่ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ยินเฮ้ยไอหุ่นมันเดินจริงด้วยเราได้ยินเสียง
คุณไม่รู้ อะไรอะไร
ต้องมองมันมาไว้ไหม
จริงเหรอ
เราหันไปมองมาแล้วคุณอ้อเราเอาหนอนไปไว้ไหนอะ
อะไรตรงนี้มีอะไรด้วยอะ โอ๊ย
คุณอ้อเฮ้ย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 กูได้ยินกูได้ยินไอ้ควาย
อะไรอะไรอะไร คุณนามิขึ้นมาคุณนามิขึ้นมา
เอ้ย
คุณอ้อคุณอ้อหายไป
อะไรวะเนี่ย
คุณนามิอยู่ไหน
คุณดีม คุณดีม
คุณขึ้นมาคุณขึ้นมาขึ้นมากัน
เอ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชักคันโยกให้ไปไป
แล้วเดี๋ยวคุณคุณ
อ๋อ คุณคุณลงมานี่คุณลงมานี่
คุณคุณวิ่งไปทางนู้นคุณวิ่งทางนู้นทันไหม
วิ่งมาตรงเรานี่ได้ไหม
อ่ะอันนี้ค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
อ้าวลอยเองอีอยู่อีอยู่
อี
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
อะไรอะเอามาจากไหนอะ
คุณเห็นส่งมา
ไม่เอาไป
อย่าอยู่อย่า
ไม่เอาเอาไป
เรามีอยู่แล้วดูหน้ามันดิคุณดูหน้ามันดิคุณไม่เอ็นดูมันหรอ
ไม่
คุณดูหน้ามันดิ
โอ๊ยชนขอบแมป
เราต้องเอาไปไหนอะหนอนเนี่ยเดี๋ยว
เอาไป อุ้ยมันมองหน้าเรา
มันพูดได้ด้วยอะ
เอ้ยมันมีบันไดให้เราอีกฝั่งนึง
มันพูดได้เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยพี่ลงพี่ลง
เอ้ย
พี่ลง
มันไปทางไหนคุณดิว
ไหนกันวะ
ขอร้อง คุณบอกทีว่าทำยังไงคุณบอกทีว่ามันทำยังไงเราตายเลยคุณ
ไม่อยู่เป็นเกมตลกค่ะทุกคน
อ้าว
คุณอ่ะเอาให้เราให้เราหยิบหนอนมาแล้วก็ไม่บอกเราว่าให้เราเอาไปไว้ไหน
อุ๊บมาตั้งนาน เอกทันไหมนั่น
ไอเอกให้อ๋อ
คือห้ามห้ามให้มัน
อ๋อมันกินหนอน
ให้มันตื่น
ห้ามให้มันร้องค่ะ
ต้องถือมาแบบให้มัน
หูฝั่งน่ากลัวมากคุณอ้อมมันเป็นเลื่อยไล่เลื่อยเราอะ
อร่อยเลยดิ <chuckles>
หน้ามันตลกอ่
แต่ตลก
มันห
ะ
มาก
อนไปแล้ว
เอามันเปิดทางให้เราแล้ว
ตลก